นี่คือพื้นที่ ของ พี่สมนึก ศรีสมัย งามงามงามโอ้ต้นไม้กำลังโตเลย พื้นที่หกไร่นะครับที่เขาค้อ บ้านเล่าลือ โอ้โห
ที่มาปลูกไว้นี่
เห็นแล้วนี่
นี่นี่นี่
นี่ถั่วลิสงตัวนี้
หัวตัวบาซิน
ถั่วบาซินดิ อ๋อ
เนี่ยมีทุกต้นเนี่ยมามาจุด
อ๋อโอเคโอเคโอเค ฮะโอ้ต้นไม้กำลังโต นะทุเรียนที่เอาช่างใหญ่เอามาลงไว้ ก็กำลังโต เป็นการทดลองนะครับช่างใหญ่เอามาลงไว้เพราะว่า พื้นที่ตรงนี้มันหนาว อากาศหนาวเย็น แต่ว่า
นี่ก็กำลัง
ไม่รู้ว่าจะ
ห่มมันหนาวกำลังห่มผ้าให้มัน
ได้ผลผลิตหรือไม่อันนี้คือต้นอะไรเอ่ย
อันนี้ลองกอง
ลองกองลองกองโอเค
กำลังห่มผ้าให้มัน
กำลังห่มผ้าอ้าวโอ้ย พื้นที่หกไร่นะครับปลูกของกินหลากหลายเลย ที่เห็น อยู่หลายๆต้นตอนนี้ก็คือ ดูเรียนดูเรียน นะ <laughs> แม่ออกสำเนียงภาษาอังกฤษนิดนึงนะ underground level นะ โอ้โห นะ มาปลายฝนต้นหนาวแล้วก็ยัง
มันดกจนใบโกง
หึมหึมเลยนะฟ้านะ
งามจนใบโกงเลยมัน
อันนี้โอ้โหต้นนี้งามแท้
ทุเรียนใบโกงเลย
งามงามงาม
ทุเรียนใบโกงเลย
กี่ปีแล้วช่าง
ปีครึ่ง
ปีครึ่งใช่ไหมที่เอาทุเรียน
เอ๊ะ
มาลงไว้
ปีไม่ถึงครึ่งหรอก
นะ
ปีสี่เดือน
นะครับอยู่ ตรงข้ามกับ ทุ่งกังหันลมเลยนะครับนู่นไกลๆคือทุ่งกังหันลม ที่ ใบพัดขาวๆ กำลังหมุนลงควงลงควงอยู่พุ่น นะครับโอ้โห ความต่าง หลังจากที่ ช่างใหญ่เดินทางมา หว่านปอเทืองเอาไว้แล้วก็ เมื่อ สักช่วงกลางเดือนก็ได้มาไถกลบ
อันนี้อะไร
กระท้อน
กระท้อนปุยฝ้าย
เออกระท้อนปุยฝ้ายอืมงามงามงาม โอ้ ฮะ เรียกว่า ได้เห็น การเติบโตของต้นไม้
หมดแล้วเป็นไงบ้าง
ในช่วง สามเดือนที่ผ่านมา ผมมา ครั้งแรกเมื่อยี่สิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมา
เนี่ยถั่วบราซิลที่มาปลูกไว้
อันนี้ก็ยี่สิบแปด ตุลาคม สามเดือน
เป็นลาน
นะครับ
ลานแล้วพวก
โอ้จุดชมวิวนะ
ตรงนี้จะเทปูน
ชิวๆเลยตอนนี้นะ
ปูนเทปูน ตรงนี้จะทำเล
อันนี้
วันเวเข้าไปวันเว
เป็นหลังคา ห้องเก็บของด้วย
ทีนี้ก็จะทำแบบเป็นลานหนุ่มสาวเดินจีบกันก็ทำตรงนั้นมันเดินเลย
เอ้ ยเรียกว่า
ดูต้นไม้
จินตนาการ เรียกว่า
แล้ว จริง
เลิศล้ำเลิศล้ำ
ส่วนตรงนี้ตรงนี้จะต่อตรงนั้นอาจจะต่อเป็นสองชั้นขึ้นไป
ๆอ๋อตรง
แน่นอนแน่นอน
แต่ผมก็เพิ่งรู้นะว่ามันขี่ทะลุ
นู่นนะครับฝั่งตรงข้าม
ทะลุไอ้เส้นนี้ก็ได้เพราะแต่ปกติผมจะขึ้นอีกทางนึงอ่ะ
ชุมชนชาวมง
ใช่ใช่
บ้านเราลือ
ที่มันจะผ่านไอ้คิงคองอะไรอ่ะ
มันจะไปมันจะไปประจบกันอีก
สวยมาก
ทางจะไปประจบกันอีก ทางจะไป
ปั่นจักรยานไป
กังหันลมมันจะไปได้สองทาง
ก็ไม่ไกลประมาณห้ากิโลเมตร
เราปั่นขึ้นเนี้ย
ใช่
ใช่ใช่
มีเส้นทางสวยงาม
ขึ้นขึ้นเลย
เหรอขึ้นเลยขึ้นนี้เลยเหรอ
ใช่
พื้นที่หกไร่ของ
ไม่อืมไม่เท่าไหร่หรอกพี่เนิน
เราไม่ต้อง
ช่างใหญ่
ตรงนี้
จูงเหรอ
สมนึก
มันจะไม่ชัน
ไม่ชัน
ศรีสมัย
มากนะ
ไม่ชันมาก
นะครับ
ไม่ชันเหรอ
ไม่ชันไม่ชัน
ผมเองได้มา เรียกว่าเห็นการเติบโตของต้นไม้
ถ้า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 ชันเดี๋ยวผมจูงเป็นเพื่อนแต่พอถึงเวลา
แล้วก็ รูปแบบของ
นี่นี่นี่
พี่ฝนจะขี่
การพัฒนา
นี่
เดทแล้วผมจูง
ปรับปรุง
โตโน่
คนเดียว
พื้นไร่
พี่ฝนจะจูงแบบ
พื้นที่ไร่
กระทกลก
อ๋อกระทกลกเสาวรสนั่นเอง นะ แล้วต้นไม้ต้นนี้มันก็คลาสสิกมากเลยเสียดายเสียดายที่ พอมัน ยืนต้นตายก็ต้องตัดโอ้โหนี่นี่
สวรส นี่สวรสนกกินแล้วมันขี้มาเองเนี่ยสวรส้
โอ นี่น่าจะเป็นพันธุ์สีแดงที่กินอร่อยนะเนี่ย
เออ
ดูลำต้นลำเนี่ยเถามันนะ
นกมันมาขี้ใส่ที่จริงมันมีเยอะไม่รู้ไปฟันทิ้ง
โอ้ยของดีของดี
ไปตัดทิ้ง
วิตามินซีสูงมาก ผมชอบมากเป็นผลไม้ที่ผมชอบมาก แล้วพันธุ์สีแดงเนี่ย ราคาสูงมาก โลเป็นร้อย โอ้โห มาเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ต้นไม้โตขึ้น นะในรอบสามเดือนหรือเก้าสิบวัน
แตกต่าง
ต่างตาต่างตา
แตกต่าง
แล้วก็ ไร่ก็อ่าเริ่มก็เรียกว่าแปลนแปลน
อันนี้
<laughs> โล่งมาก
อันนี้ขี้วัวขี้วัว
ฮะ
ขี้วัว
ขี้วัวอ่า
นี่คือขี้วัว
แม่เอาปุ๋ยคอกมา
ขี้วัว
ลงบำรุงดินให้กับต้นไม้
ขี้วัว
เยี่ยมมากๆเยี่ยมมากๆนะครับ เสียดายว่าปอเทืองที่หว่านเอาไว้เมื่อวันที่
ใส่ทิ้งไปแล้ว
สามสิบ กรกฎาคม ที่ผ่านมา
อืม
มัน ล่วงโรยไปแล้วนะครับ
อืม
ช่างใหญ่ก็มาไถกบไปแล้วเมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมา
กบไปแล้ว
ในรอบสิบวันเขาก็ได้พาเพื่อนๆมา ร่วมกิจกรรมปั่นพิชิตภูทับเบิกในวันพรุ่งนี้แล้วก็วันนี้ก็ถือโอกาสมา มาดูที่ไร่ก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาพักที่นี่ ส่วนวันนี้จะไปพักที่ลมสัก
ลงจาก
อ่า ตามนั้นตามนั้น
อากาศเย็นไหม
อากาศกำลังดีกำลังดี
เออกำลังดี
เย็นๆกำลังดี
เว้ย
สวยงามสวยงาม ไปเดี๋ยวเรามุฟไปลมสัก